โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่เท่าไหร่ปะลืมไปแล้ว <laughs> โอเคทุกคนจาก part ที่แล้วใช่ไหมที่เราได้ปลูกผักไป1 2 3 3 แปลงนี้นะครับผมและแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ปล่อยให้พวกมันเนี่ยโตแล้วใช่โตทั้ง3แปลงนะเนี่ยโตหมดเลยเว้ยคือไม่ต้องใส่นะพี่เวฟครับทำไมเลเวลของคุณพี่เนี่ยเหลือแค่8อ๋อที่เลเวลเหลือน้อยเนี่ยก็เนื่องจากว่าปล่อยรหัสทิ้งไว้นะครับปล่อยเกมทิ้งไว้ใช่แล้วก็ยืนอยู่ตรงที่แจ้งอ้าวตรงนี้มันก็มีท็อตดิพี่ไม่เห็นจะมี monster มาโจมตีพี่ได้เลย มันไม่ใช่ monster ธรรมดาครับผมมันคือไออะไรนะตัวอะไรนะถ้าเราไม่นอนมันจะเกิดอ่ะ <laughs> คือแบบผมปล่อยเกมทิ้งไว้ไม่ปล่อยให้แบบว่าพืชผักโตใช่ป่ะ แล้วแบบกูเข้าเกมมาอีกทีนึงไม่เปิดหน้าเกมขึ้นมาอีกทีนึง ใช่ฮะตัวกูตายเพราะอะไร phantom phantom ฆ่ากูตายโอเคมาทุกคนหลังจากที่ผมได้ on AFK ไปนานๆเราจะมาดูดิว่าแปลงอ้อยของเราเนี่ยออโต้นะฮะทำประสิทธิภาพได้ดีหรือไม่แฮะตรงนู้นมีเป็น รังผึ้งด้วยวะ หวัดดีผึ้งน้อยทำไมพวกนายมีหลายตัวจังอะเพื่อน นี่ และนี่ก็คือแปลงอ้อยของเราที่เราทำงานมันมาได้ โดยใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณเกิน5ชั่วโมงนะครับคือเนี่ยหมดเนี่ย น่าจะประมาณ 8-9 ชั่วโมงได้แค่นี้แหละ <laughs> คือมันได้น้อยมากเลยทุกคนคือตรงๆว่าคือมันควรที่จะได้เยอะกว่านี้เว้ยแต่ประเด็นคือมันจะมีเดี๋ยวลองหานะลองหานะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีเป็นแบบว่าพวกอ้อยที่แบบมันไม่ยอมลงเครื่องหรือลงท่อส่งอ่ะทุกคนคือมันเก็บไปไม่หมดเว้ยในบางทีอ่ะบางครั้งเนี่ยพี่เวฟเนี่ยมาวิ่งดูอย่างเงี้ยได้เก็บไปด้วยใช่ครับคือมันมีให้เก็บอันนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพว่ะเนี่ยมันไม่มีอ่ะตรงนี้มันไม่มีอ่ะน่าจะเก็บไปหมดแล้วรอบหนึ่งมั้งโอเคงั้นเดี๋ยวลองเอามาดิ แล้วก็มาดิ น่ะ เห็นปะคือมันจะมีหลุดมาแบบนี้เว้ยทุกคนประมาณสัก 2-3 อันหรือบางทีเนี่ยเห็นไหมดรอปตรงนี้อีกคือมันจะมีแบบว่าหลุดมาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ holy fuck holy fuck เอาแค่นั้นเลยครับคือมันแย่มากทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในอนาคตเราจะต้องปรับแต่งเจ้าเครื่องนี้ใหม่ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปห่วงหรอกตรงนั้นน่ะเรามาเปิดนี่เดี๋ยวทุกคน นี่มันคือเครื่องทำแปลงข้าวแปลงมันฝรั่งแล้วก็แปลงแครอทของเราสิ่งที่เราต้องทำตอนเก็บก็แค่วิ่งมาแล้วก็เปิดสวิตช์นะฮะแล้วก็ มันก็จะดันทุกๆ item ทุกๆอย่างลงไปข้างล่างแบบนี้เลยนี่เห็นไหม อุ้ยเก็บของได้แบบละเอียดมากอะทุกคนคือได้เยอะสุดๆอะดูดิเห็นไหลไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวไม่ค่อยๆไหลเนี่ยมันจะไม่ได้ไหลทันทีพอมันมาถึงตรง speed มันก็จะฟิวฟิว ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะที่เหลือเราแค่ทำยังไงเราก็แค่มาเก็บของในกล่องแล้วก็กลับไปปลูกใหม่แต่ตอนนี้ทำได้ไหมก็ยังทำไม่ได้ฮะเราต้องรอนิดนึง <laughs> รอให้ item มันเข้ากล่องได้เต็มที่ก่อนนะนี่ปิดไว้นี่เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกับตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวนอกรอบจะมาเปิดให้โอเคมาทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมสงสัยใช่ไหมว่าเราจะทำอะไร part นี้เราจะกลับเข้าไปในเหมืองใหม่เว้ย <laughs> ทุกคนสงสัยเลยสิว่าพี่เวฟครับมันมีเหมืองตรงไหนให้พี่ไปเหรอครับมันมีเหมืองอยู่ที่หนึ่งที่มันใหญ่มากแล้วเราก็ยังไม่ได้ไป <laughs> เราจะไปที่นั่นเดี๋ยวนะกูขาดแล้วเนี่ยฟาร์มข้าวฟาร์มมันแครอทไปแล้ววัวหมูไก่แกะฆ่ามังกรทีเดียวตามล่า Warden แล้วก็ล่าควายเดี๋ยวนะเราจะทำอะไรก่อนแต่ผมว่าเราควรไปหา Warden เอ้ยเดี๋ยวนะเราควรทำไอ้ pickaxe ขึ้นมาใหม่ก่อนนี่ผมไปลง mod กลับมาแล้วทุกคนไหนวะนี่อะนี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าเราแบบนี้ไหมทุกคนเราไปหาไอ้นี่ปะเนี่ย netherite โดยเราใช้เนี่ยในการหาเว้ยมันจะต้องใช้เดี๋ยว3 3 3เป็นเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะมันเหมือนจะใช้ diamond ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่ง diamond ของเรามี49เม็ด <laughs> เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เดี๋ยวมีตรงไหนให้กูเอาอีกไหมนี่ไงนี่แล้วเราก็จะมา craft ปั๊บแล้วก็ craft ขึ้นมาประมาณสัก9อันนะครับ แบมโอ้ยใช้เยอะนะใช้เยอะแป๊บนึงมันสามารถคลิกตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยว มึงอย่าไปเนียนกับเขาดิโอ้โหเดี๋ยว เกือบกดไปแล้วไอ้บ้าอันนี้เก็บมา พี่เวฟครับพี่ไม่มีเลเวลไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราค่อยมาทำใหม่ทีหลัง <laughs> คือเดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยดูดิพระอาทิตย์ตกอ่ะกูนอนก่อนเลยเลยกันโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่าในเหมืองตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทางเชื่อมไปหา Warden หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะมาตกแต่งพื้นที่ตรงนี้แล้วก็หาพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์ดีกว่า แต่ตรงนี้ผมว่าในอนาคตเราต้องแต่งใหม่ว่ะมันอาจจะใช้ได้แค่ชั่วคราวนะทุกคนแต่ว่าในวันข้างหน้าพี่เวฟว่าพี่เวฟจะแต่งใหม่แล้วก็เราน่าจะลง mod สร้างใช่ครับผมอะไรคือ mod สร้างเหรอพี่เวฟก็มันจะเป็น mod นั่นไงที่มันช่วยเราวางบล็อกได้อะเราควรที่จะลงมาด้วยนะครับโอเคไปมุ่งไปดีกว่านี่เปิดโหมดเลยนี่แหละโหมดโคตรโคตร OP หมัดเดียวตายแล้วโดนตีไม่ตายด้วยนะในโหมดเนี้ยเดี๋ยวลำบากไป let's go เดี๋ยวมันสามารถวิ่งกระโดดไม่ได้ดิแล้วเดี๋ยวทางไหนวะจำได้ว่ามันวิ่งตรงมาทางนี้ไม่ใช่แหละฮะวิ่งตรงไปแล้วก็เลี้ยว มี creeper ไม่ครับเราไม่สนใจ creeper เราปล่อยให้น้อนอยู่ตรงนั้นไปดีกว่าเราไปหาที่อื่นดีกว่าผมต้องการว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับรังของเจ้า Warden หรือเปล่าผมอยากจะเจอกับตัว Warden 100% แล้วทุกคนคือแบบถ้าเจอตัวมันนะผมจะพยายามทำเสียงดังแล้วให้มันโผล่ออกมาแล้วผมจะยืนให้มันปล่อยลำแสงใส่ผมเว้ยเพราะยังไงเนี่ยผมก็ไม่มีวันตายอยู่แล้วเมื่อเราอยู่ในโหมดนี้ นี่ มันคือเหมืองนี้ต่างหากที่เรากำลังตามหาอยู่ นี่แหละทุกคนว่ามันจะเชื่อมไหมแล้วทุกคนว่าเราจะเจอ diamond ในเหมืองโอ้ทุกคนคิดว่าผมโดดลงไปผมตายปะผมเดาว่าผมไม่ตายปะยังไงก็ไม่ตายนะเราอยู่ในโหมดอมตะ ไม่ตายไปเป็นไปได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนเก็บไปไว้เลย อย่าเพิ่งมาก่อกวนขอระเบิดเต็มหน้าทีนี้ ไม่ตาย ตายไปซะตายไปซะนี่ด้วยความอ่อนแอของพวกเจ้าพวกเจ้ามันชอบอ่อนแอดูดิตอนเรามารอบแรกเรามองไม่ค่อยเห็นแน่เนื่องจากว่ามันมืด <laughs> แต่ตอนเนี้ยกูไม่มืดแล้วแหละสว่างสวัยมากเลยตอนเนี้ยสวัสดีเพื่อนมี diamond ไหมอยากได้ diamond กลับบ้านอ่ะไม่มากก็น้อย ฮัลโหลฮัลโหล แต่ว่าในเหมืองแบบนี้มันชอบเกิดอยู่แบบก้อนเดียวสองก้อนอะไรอะทุกคนคือมันเกิดค่อนข้างที่จะ มันน้อยอ่ะ ไหนดูสิเฮ้ยข้างในนี้มีอะไรขอขุดเข้าไปดูหน่อยได้หรือไม่ จึ๊บจึ๊บมา เรียบร้อย โอ้ โอเคปล่อยไหม <laughs> ไม่เอาหรอกคือเรามี mod โอ้ตกใจนึกว่า diamond คือเรามี mod ซูมอยู่แล้วผมก็เลยไม่อยากจะเอาไปเท่าไหร่รู้สึกว่ามันรกตัวไหนดูซิมีทางเชื่อมไปหรือเปล่าอ่ะมันมีโอ้โหแล้วรัง Warden นี่มันจะอยู่ลึกขนาดไหนวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวไม่อยากจะลงมาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย โอ้โหแล้วแบบดูสภาพ กว่ากูจะขุดหารัง Warden เจอนี่กูจะใช้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ยเราลองหาพิกัดไหม พิกัดผม <laughs> เฮ้ยเจอแล้วนี่ก่อน เฮ้ยไม่ทันอ่ะเฮ้ยมันไม่ทันอ่ะ มัน แป๊บหนึ่งนะ โอเคทันปะวะ เฮ้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ทันมัน ไอ้ได้อยู่โอเคได้กี่เม็ดได้8โอเคสวยงาม ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางด้วยโดยการขุดด้วยทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเจอรัง Warden หรือเปล่าซึ่งก็หวังว่าจะเจอแต่ถ้าเกิดว่าเราขุดไป จะทำอะไรพี่น้องเร็วเป็นร้อยปีนะน้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันขุดง่ายเหมือนบล็อกเนี้ยหรือว่า เราควรนี่ต้องทำไอ้นี่ขึ้นมาก่อนวะอันเนี้ยผมว่านะเอาเลเวลไหม ว่าเลเวลไหมคืออย่างน้อยเราก็น่าจะได้ เอาเลเวลเดี๋ยวปะ <laughs> กูเอาเลเวลมา enchant เดี๋ยวน่าจะโอเคกว่านี้เนี่ยเนื่องจากว่าอันนี้อันนั้นนั่นนั่นเนี่ย แม่ นี่ถ้าเกิดว่ากูกลับโดยกูไม่ได้เลยนี่ก็จะมีคนด่ากูเนาะพี่เวฟครับทำไมพี่โง่จะแค่นี้พี่ก็ มองไม่เห็นนะเนี่ยมันจะมีพวกประมาณนี้ทุกคนโอเคไปถ้าเกิดว่าเราไม่เจอทางไปหา Warden เราก็จะกลับบ้านนะครับผมใช่ครับเราจะไม่อยู่ที่แห่งหนนี้ใช่แล้วซึ่งก็นะโอเคไปกลับบ้านดูก่อนดีกว่าทุกคนตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ที่ของเราแล้วแหละเราควรที่จะไปเอาอ้อยแล้วก็ไปแลก NPC เอาเลเวลให้ได้30แล้วก็ไปหาหิน Netherite ดีกว่า ใช่ปะมันชื่อว่า Netherite ปะไม่แน่ใจอ่ะไอหินนรกอ่ะแร่นรกโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ข้างบนดีกว่าจ้ะแต่เดี๋ยวเนี่ยเราจะต้องเข้าไปดูเดี๋ยวนะมึงเดินผ่านหน้ากูอย่างนี้แหละเพื่อนเดี๋ยวดูที่มีอะไรให้แลกอ๋อมีหางยุงให้แลกด้วยมีแบบขนหมี <laughs> ตายอย่างรวดเร็ว <laughs> คือมันเคยมีมีมเหมือนทุกคนว่าอาชีพอะไรที่อันตรายที่สุดในโลกก็ไออาชีพไอ้นักพเนจรเมื่อกี้แหละ ใช่เพราะว่าอะไรผู้เล่นส่วนมากมักจะปล้น <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะเอาอ้อยเนี่ยครับผมไปแลกพี่เว็บคิดว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะเปิดโหมดแลกอ้อยใช่ไหมเราควรที่จะเอากระเป๋านี้วางไว้กับพื้นอย่างนี้ปั๊บแล้วเราก็ใส่นี้ขึ้นมาแทนใช่ครับแล้วเราก็จะเก็บพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเปิดใส่เข้าไปเดี๋ยวนะตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ โอ้ยหลายกองอยู่นะถ้าเกิดว่าเราไปเอาตรงนู้นมันก็เพิ่มนะถ้าเกิดว่าเราไปตรงนี้มันก็เพิ่มน่าจะได้เลเวลอยู่ประมาณสักอยากจะได้สัก33อ่ะ นะโอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกูแลกก่อนดีกว่าไหมมันควรที่ craft ก่อนมาว่าก่อนที่เอาไปใส่ในนู้นอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี่ก็ต้องไปดึงมันออกมาอีกแล้วก็มานั่ง craft โถ่เอ้ย craft ออกไปอันนี้ก็เก็บเอาไว้นี่นะเราจะเก็บมาแลกนะครับผมแล้วก็ในกล่องนี้เราก็ควรที่จะดึงเขาเนี่ยออกมาแล้วก็เอาไปแลกใช่แล้วให้หมดเฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะเป็นเศษปะเนี่ยช่องตรงนี้มันตันอ่ะโอ้โห คนย้ายลำบากผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเกินพอไหมทุกคนอ่ะเนี่ยเอาเต็มตัวเอ้ยอีกสักสอง เดี๋ยว เสียงอะไร เฮ้ย อ๋อเครื่องดันอ๋อตกใจ <laughs> เดี๋ยวโอ้โถเอ้ยกูก็ตกกระใจมันต้องมีเครื่องดังแน่ๆทุกคนตรงนี้มันต้องมีสักเครื่องที่มันดังอ่ะ กูก็ตกกระใจอะโถเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแบบล่วงอย่างเงี้ย คือแบบเสียดายมากคือตกกระใจมาเลยตอนแรกนึกว่า creeper จะระเบิดไอ้บ้าโอเคไปครับผมแค่นี้เราก็ได้ครบมาแล้วเราก็จะเอาไปแลกกับ NPC ซึ่งขั้นตอนนี้น้องๆหลายคนคงไม่อยากจะดูพี่เว็บนั่งแลกแน่ๆเพราะอะไรมันดูน่าเบื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแลกก่อนโอเคกลับมาแล้วเร็วปะ <laughs> คือถ้าเกิดว่ามันเป็นคนดูอ่ะมันก็เร็วแหละแต่สำหรับผมมันช้ามากนี่ตายตายอย่ามาใกล้ฉันนะคือหลังจากที่พี่เวฟเนี่ยได้นั่งแลกไปอยู่สักพักนะครับสรุปแล้วว่า อ้อยที่เราเตรียมไปไม่พอครับผมจะต้องกลับไปเอาอ้อยตรงนู้นน่ะมาใช้จนหมดใช่แล้วแล้วก็ยังจะต้องแลกกระจกมาเพิ่มเนื่องจากว่าอะไรแลกอ้อยอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้เลเวลเยอะเว้ยจนกระทั่งเลเวลของเราขึ้นมาอยู่ที่33เฮ้ยโทษทีพอดีว่าพลาดเองอะตาย phantom <laughs> คือผมเปิดเกมเอาไว้อะทุกคนผมก็เจ็บใจเลยคือแบบเปิดมาอีกทีเอ้าทำไมกูตายอะแล้วเลเวลผมตอนนั้นนะเว้ยมันอยู่ที่ประมาณ48อะคือแบบมันไปหมดเลยอะอุตส่าห์ไปนั่งล่าแบบ creeper ล่า skele เพื่อเอาแบบ item อย่างเช่น creeper ก็เอาดินปืนถูกไหมคือผมไปนั่งล่าเว้ยเนื่องจากว่าผมต้องการเอามา craft พลุเพิ่มว่าพลุจะหมดแล้วสรุปแล้วกูตายโอ้โหอุตส่าห์แบบว่าได้เลเวลด้วยของดีๆด้วยหายอะคอนโอเคคอนอยู่นี่ไป let's go มันได้เวลาแล้วที่เราจะออกตามหา เขาเรียกว่าอะไรนะ หิน netherite ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเรา enchant เป็นทำเป็น netherite นี่ก็หวังว่ามันจะได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะไม่กระหลงโป๊แล้วขุดอีหินข้างล่างได้เร็วกว่าเดิมด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำ netherite ใช่ปะ เอาเป็นอันเนี้ย netherite โอ้ มึงจะบ้า จะขุดขนาดไหนวะเนี่ยโอเคผมว่ามันก็ น่าจะได้ดีอยู่นะมั้ง ไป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  let's go ได้เวลาตะลุยโลกกว้างแล้วทุกคน <laughs> ได้เวลาตะลุยโลกกว้างแล้วทุกคนขอแบบดีๆอ่ะ ดีๆนะดีๆ <laughs> ฮ่านี่แหละกูบอกแล้วดีๆน้องดีๆเดี๋ยวนะเราจะต้องไป แลกเป็น ซ่อมแซมนะฮะซึ่ง ถามว่าดีไหมอันนี้ก็โคตรดีครับผมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาน้องซ่อมแซมเนี่ยมาใส่ให้กับเขาด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหอะไรมันจะดีเบอร์นั้นแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะลงจอดเราจะต้องลงจอดบนไอ้หัวตรงนี้พอดีเนื่องจากว่าทางเข้ามันอยู่ข้างในไอ้ข้างบน จะค่อยๆประคองตัวเองลงไปแล้วก็ปุ๊บ อยู่ข้างในใช่ไหมจ๊ะ อยู่ข้างอ้าวอยู่ข้างในใช่ไหมจ๊ะ กูจะเอ้ามึงเอาอันนี้มาแลกทำไมกูจะอ๋อคือเรามีอันนี้นี่หว่าลืม เราต้องเอาอ้าว อ๋อเดี๋ยวนะเราไม่เอาหนังสือมาเหรอ What โอเคไม่เป็นไรครับเราแลกอันนี้สักหนึ่งอันแล้วก็อ่ะทุบก็ได้อ่ะหรือว่ากลัวหนังสือมาอยู่แต่กูมองไม่เห็นไม่มีโอเค ปิง ขอบคุณครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ ซ่อมแซมจำได้ว่าที่บ้านเรามันเหลืออยู่เชื่อเปล่าวะ หรือกูคิดเอ้ยเอาไปเพิ่มอีกสักเล่มไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ emerald ไม่เหลือแล้วอะโอ้โหนี่เดี๋ยวกลับไปเอาบ้านมาหนึ่งคือผมอยากจะ enchant ชุดเกราะทั้งตัวด้วยลืม ชุดเกราะทั้งตัวเนี่ยผมอยากจะ enchant เข้าไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็พังแล้วไงคืออย่างน้อยเราควรที่มีชุดเกราะดีๆด้วยอะมาแล้วจุดมาแล้วมันอยู่ในนี้กูก็ลืมซะโอ้โถมึงเอามาไว้ในนี้อะเว็บมันนึงนะขอต่อขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ทำการทุบลงไปเพื่อเอาชั้นหนังสือพวกนี้ไปแลกแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Emerald วิ่งมาแล้ว Emerald โอเคเดี๋ยวดูดิ ไหนดูซิไหนดูซิ อันนี้มา 11แลกแบมไป กูเหมาร้านเลยวะ <laughs> คือเราน่าจะเหมาร้านมาได้อยู่มั้ง แบบเหมาร้านมาแบบเอาให้หมดอะไรแบบเนี้ยเอาให้หมดจดกันเลยทีเดียวเชียว ถังน้ำล่ะถุงอ๋อเนี่ยถุงน้ำแหมถึงว่าจะหาม เบรก แหมคนบันเซียนในการบินจริงๆเลยเว้ยกูเนี่ยฮะ นะขอแลกสิลูกขอแลกหมดเลยนะ แลกโอ้ซ่อมแซมเต็มเอ้ยเดี๋ยวมันแลกได้อีกดิ <laughs> เฮ้ยทำไมมันให้เราแลกได้เยอะจังวะเฮ้ยอุ้ยเราน่าจะใช้แบบไอ้หมัดนี่เนาะอย่างน้อยก็ช่วยลดราคาลืมเลย โอ้โหเสียดาย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถอดชุดเกราะมาไว้ก่อนดีกว่าครับชุดเกราะมาเดี๋ยวชุดเกราะใส่ซ่อมแซมแล้วก็จะมี pickaxe อันนี้ใส่ซ่อมแซมเข้าไปด้วยกูว่าทั่งแตกแน่ๆเลยว่ะ แตกปะเนี่ยไม่แตกหรอกมั้ง ใช่เพราะทั่งมันเกิดความทนทานมีอะไรไหมไอ้ขวานอะขวานอะซ่อมแซมมีอะไรไหมใส่ซ่อมแซมอันเนี้ย <laughs> มึงใส่ซ่อมแซมได้แต่มึงใส่ฉกชิงไม่ได้แล้วมึงไม่มีวันพักมึงจะใส่ซ่อมแซมดำเพื่อโอ้เจริญเจริญนะครับ ดาบไหมดาบใส่ซ่อมแซมได้ดาบ ดาบใส่ซ่อมแซมได้แล้วมีอะไรอีกไหมที่ใส่ซ่อมแซมได้มีธนูนี้ใส่ไม่ได้นะครับธนูแต่ว่าอันนี้ก็น่าใช้อยู่นะอ่ะปราตอนนี้เราก็น่าจะของ OP จะจัดจะจ๋าแล้วแหละโอเคนี่เก็บไว้เราจะไปลองดูที่ว่าไอ้เจ้า Netherite ในนรกเนี่ยมันจะหายากสมคำร่ำลือหรือ สมคำล่ำลือหรือไม่ก็หวังว่ามันจะหาง่ายมากๆเลยนะทุกคน เฮ้เข้ามาแล้วเฮ้เราจะหายังไงดีคือเอ้ยเดี๋ยว F3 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 อะไรวะแป๊บนึงนะเขาบอกว่าเราจะต้องกด F3H ใช่ไหม อ่ะอ๋อไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เราทำไมดู chunk ไม่ได้ทุกคนโอ้ อ๋อ F3H หรือ F3G ไม่รู้ว่าอ่ะโอเคคือเราเนี่ยจะต้องเปิด chunk ขึ้นมาก่อน VM เนี่ยก็จะใช้ step การหาแบบ chunk ก่อนเนื่องจากว่าเห็นไหมเราเนื่องจากว่าเราจะโดนเป่านะครับคือเราต้องเอา chunk มาเป็นตัวตั้งก่อนว่าเราจะเจอเจ้า กูลืม <laughs> ลืม คือเราต้องเอา chunk เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวตั้งก่อนเพราะว่าอะไรเราจะต้องดูก่อนว่าไอ Netherite เนี่ยมันจะ drop อยู่ในระยะประมาณเท่าไหร่โอเคซึ่งผมก็จะพยายาม นี่ใช้เทคนิคนะครับผมในการขุดไปแบบนี้เห็นไหมคือเราแข็งแกร่งไงเราขุดแบบนี้ได้ครับเรา โหดไงเนี่ยเราจะขุดไปแบบนี้นะครับผมจนมาถึงแบบชั้นล่างสุดไม่เจออะไรปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบินไม่ขึ้นบินไม่โอเคไม่เจอปุ๊บเราก็จะสุ่มนะครับผมพื้นที่เราไม่ควรที่จะต้องไปขุดให้มันจ้อๆกันก็ได้นะครับเราพยายามแบ่งโซนมาก็ได้ใช่มันขุดง่ายอยู่แล้วแหละเพราะว่าอุปกรณ์เรามันขี้โกงใช่อุปกรณ์เราโอ้เดี๋ยวมึงไม่เกี่ยวก้อนกรวดง่ะพอมาแบบนี้ปุ๊บไม่เจอครับผมใช่ครับเราก็จะไม่เจอตามระเบียบ มันหายากจังวะเดี๋ยวมันควรเจอแล้วดิ แม่เวฟอย่าเพิ่งใจร้อนดิแม่ของแบบนี้มันหากันได้ที่ไหนเรามันจะต้องเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่า ตัวของเรานั้นแข็งแกร่งเพียงนี้โอ้โหเอาอย่างเงี้ยกูภาษาพ่อขุนรามมาแล้วปะเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวของกูเนี่ยอุ้ยไม่ใช่อันนั้นพ่อขุนรามเกิน ตัวของเราเนี่ยแข็งแกร่งเพียงนี้นะทุกคน เราควรที่จะ วิ่งขุดเลยไหม <laughs> เราควรที่จะขุดแบบนี้เลยไหมเนี่ยมันคนเอ้ยเดี๋ยวน้ำลาวาลาวาลูกลาวา ปิดไว้ลูกปิดไว้ พอไม่ต้องการให้เองออกมานะลูกนะเราควรที่จะถล่มไปเลยนะฮะว่าเราจะเจอหรือไม่อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมว่าเราควรที่มึงไม่ฟุกเจอให้กูสักเม็ดเนี่ยวะนะคือแบบแค่ฟุกฟุกก็ได้แค่ฟุกฟุกอะฟุกฟุกเลยไม่ต้องอะไรเยอะขอแบบฟุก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 หน่อยฟุกฟุกหน่อยสักเม็ดอะโอ้โห ไร้วี่แววมากอันนี้ขนาดหาถามหาถึงความฟุกนะทุกคนซึ่งก็ไร้วี่แววความฟุกมากโอเคไปกูไปดีกว่า <laughs> เอ้ยไม่เจอเลยเดี๋ยวนะผมว่าเราจะต้องไปเดี๋ยวมันต้องกด F3 เลยนะ F3 โอเค คือเอางี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอแบบนี้ผมว่าเราไปหาตามปราสาทดีกว่า เนาะคือตัวเรามันน่าแข็งแกร่งพอที่จะวิ่งทะลุไปหาปราสาทได้แล้วแหละมา กูวิ่งเลยวิ่งแบบ super charge อะ <laughs> นี่แหละคือวิถีของไอ้ อะไรครับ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 นี่แหละนี่ไงปราสาทเจอแล้วปราสาทแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าปราสาทแบบนี้เนี่ยไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเราต้องเดี๋ยวอ๋อตกใจนึกว่าเอ้ยน้ำน้ำน้ำก่อนน้ำน้ำน้ำโอเคโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าน้ำหมดแล้ว มันจะต้องเป็นพวกแบบปราสาทของพลิกลิ้นนะครับผมเป็นปราสาทพลิกลิ้นหรือว่าเป็นปราสาทแบบล้างในนรกใช่อันนั้นก็นี่ อันนี้เลยเว้ยนี่แหละมันจะอยู่ที่นี่ Netherite ผมว่าเราหาตามนี้ง่ายกว่าใช่เพราะว่าเราแข็งแกร่งไง คือไม่ว่าจะเป็นซอมบี้พิกหมูหรือว่าตัวอะไรก็ตามมันก็ไม่น่าจะทำร้ายอะไรเราได้ฮะเนี่ย กูเดินจุ่มลาวาเข้ามาเลยเนี่ยแล้วก็เข้ามาฆ่าพวกมันได้อย่างง่ายดาย เห็นไหมนี่แหละวิธีอะไรลูกอะไร อะไรลูกมี ไอ้นี่ก็จะบินตกเดินตกเดียวเลยเว้ยไปหนึ่งนะ ขอเล็งหามันมีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นสภาพแบบเนี้ย โอ้ยอะไรลูกอะไรอะไร เฮ้ยมันมีไหมเนี่ยอยากจะรู้อ่ะไอ้ปราสาทตรงเนี้ยมันมีไหมเนี่ย ไม่สภาพมันดูเละวะเดี๋ยวนะอันนี้ตีตาย ไหนอ่ะทำไมผมไม่มีเลยอ่ะมันต้องมีกล่องดิกล่องใช่ไหมกล่องหรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะ กล่องไม่เจอวะ ไม่เอา เดี๋ยว เอาไม่เจอว่ะเอาโอเคกูไปที่อื่นก็ได้ อะไรวะ โอ้ยเจอเลยอยู่ๆมันก็หาไม่เจอเอ้ยนี่มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้โอเคกูเจอแล้วสวัสดีแก๊ส มันต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมมีทองให้ด้วยเห็นไหมมีพริกลิ้น ที่แบบโหดอยู่ด้วยนี่แล้วเราก็จะมาโดทองไปด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เอาไปเผื่อใช้ในอนาคตไม่รู้ไปใช้ทำอะไรนี่มันอยู่ตรงกลาง มันจะอยู่ตรงกลางฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงกลาง ฉันมาแล้วถึงหน้าฉันจะจุ่มลาวาฉันก็ไม่เคยเกรงกลัวผู้นายนี่ครับเราจะมาปล้นทอง yes sir เราจะมาปล้นทองโอเคโอเค ไหนดูดิ ไหนอันนี้เธอไรกู <laughs> มีแต่อะไรไม่รู้ทนไฟสี่เนี่ยมึงมาทำไมเนี่ย แล้วไหน netherite อ่ะเนี่ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวเวฟมันจะมีอยู่ตามนี่อันนี้ใน map มันยังมีกล่องอยู่ทุกคนโอ้ยอันนี้ก็น่าจุ่มบ่อยจังเลยเนี่ย รำคาญไฟแล้วประสิทธิภาพอะไร อะไรเหรออะไร อะไรอะไรไม่มีอะไรมาหยุดความโหด ของเราได้เพราะว่าหมัดของเรานั้นแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วเรามีพลังของไซตามะเดี๋ยวดูดิ มีสักหน่อยป่ะทุกคน <laughs> กล่องสักกล่องอะมีปะ <laughs> ทำไมกูรู้สึกมันไรมีแบบอะไรลูกอะไร อะไร อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้นะครับผมไม่มีแล้วหรือว่ามันหมดแล้วหรือยังไงวะเอ้ยมึงจะมีแค่นี้ไม่ได้นะ กูอุตส่าห์ลงทุนนะอุตส่าห์ลงทุนมาไกลนะเพื่อน นายจะมีเราแค่นี้เหรอ ใจร้ายกันไปไหม สวัสดีครับขออีกกล่องได้ไหม กูจะเป็นเดอะฮักแล้วนะกูโดดสูงมาก ขออีกกล่องได้ไหมไม่มีหรอ อุ้ย หรือว่ากูต้องขุดหาจริงวะ <laughs> หรือว่ากูต้องขุดหาจริงวะมาดู โอ้ยไอ้บล็อกนี้กันอะปิดออกไปโอเคโดดโอเคเดี๋ยวที่มีอะไรปะไม่มีเลยทุกคน ไม่มีอะไรแล้วเว้ยโอ้ shit เดี๋ยวโอ้ shit โอ้ shit ค่อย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  ค่อยค่อยโดด โอเคกูยอมแพ้กูวางหนึ่งบล็อกก็ได้อะฮึบแล้วก็โดดไปฮึบ ฮ่า มึงแพ้กูแล้วเดี๋ยวนะเหมือนปราสาทจะมีอยู่สองฝั่งใช่ไหมฝั่งนี้อาจจะมีเยอะก็ได้ครับฝั่งนู้นอาจจะมีน้อยไงแล้วก็ฝั่งนี้ก็ตัน <laughs> โอ้ยมันน่าของง่วงวะทุกคนผมจะหาเจอไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องใช้สูตรแบบ TNT มาแบบระเบิดอะไรอย่างงี้หรอกูเสียดาย TNT มากถ้าเกิดว่าเราต้องเอา TNT มาระเบิดอ่ะเพราะว่าอะไร TNT เราจะเอาไปใช้นี่ไงเอาไปทำแบบพลุ แล้วไอ้พวกแมลงนี่ก็ตาย ตายอย่าเพิ่งมากวนลูกอย่าเพิ่งมากวนเองพลาดแล้วในซีรีส์นี้บอกเลยว่าเราคือพระเจ้าเพื่อน มีปะ ไรพี่เวลมากทุกคน ไม่เจอ เราไม่เจอปราสาทแต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดมันจะมีปราสาทหลายรูปแบบมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะบินอยู่ตรงนี่เห็นไหมมีอีกแล้วมีอีกแล้ว อะไรวะน่ะ จุดหมายอ๋อคือเราเดินเยอะเดินเยอะเดินทางมาเยอะก็เลยแบบสุดสำเร็จอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่กูต้องการกูก็ไม่เจอเลยกูไม่เห็นเยอะเลย <laughs> ไม่เจอแม้แต่นิดเดียวถ้าเกิดว่าเราขุดเป็นสายตรงอะทุกคน คือทุกคนว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปเป็นสายตรงเนี่ยมันจะเจอสักก้อนป่าวะสายตรง ขอลองเป็นสายตรงหน่อยได้ไหมอยากลองเป็นสายตรงอะสายตรงคืออะไรครับพี่เวฟ อ่ะสายตรงคือแบบนี้ทุกคน สายตรงนี่แหละคือสายตรงสำหรับผมเว้ย สายตรงคือการขุดตรงๆครับผมแล้วก็เร็วๆฮะซึ่งก็ กูโดนหยุดไว้ด้วยลาวา <laughs> มึงจะมาลันกูทำไมเนี่ยโอ้อ๋อ กลัวจุ่มไง แหมรักกันเชียวแหมกลัวจุ่มกลัวจุ่มแล้วคุณลงไปลึกกว่านี้ป่าวะ ใช่ปะพื้นที่ตรง กูลำบากกูเป็นเหมือนแมลงกำลังปีกหักล่วงลงอยู่ในลาวา ชีวิตกูมันลำบาก เอ้ย โอเคไปขอตรงไปทางนี้เลยแล้วกันทุกคนนะขอเจอแค่ก้อนเดียวก็ได้ ขอให้เราแบบมีเป็นกำลังใจหน่อยเพื่อนแค่ก้อนเดียวเลยทุกคนคิดว่าผมจะเจอปะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา กูกลับบ้านเถอะ <laughs> เฮ้ยกูกลับบ้านเถอะกูว่าไม่ work อ่ะวิธีนะดูดิคือกูมึงจะขุดไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่ามึงจะเห็น netherite เนี่ยนะเวฟ ผมว่า กลับบ้านเถอะแล้วก็ไปเอา TNT มาระเบิดดีกว่าผมว่าน่าจะ work กว่าใช่กูไปอย่างนี้คือ มีแต่เจ๊งอะเจ๊งอะ <laughs> คือมันไม่รู้แล้วอ่ะ โอเคทุกคนงั้นก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอไปศึกษาการหา Netherite ก่อนว่าเราควรจะหามันออกมายังไงนะครับโอเคทุกคนเจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ ลาก่อน ขยะนี่ก็เยอะมากเลยเดี๋ยวเราบินกลับบ้านนี่เรามีพลุเยอะเนี่ยเห็นไหมตรงนู้นก็มียุงเยอะเหมือนกัน เกลื่อนไปหมดเลย